สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนมพันธ์ชมาโชติ ป ห้าทับห้า เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้จะมาทำอาหารคือซุปหอยลายครับ ส่วนประกอบอย่างแรกก็คือน้ำเปล่าครับ จากนั้นก็คือหอยลายที่แกะเปลือกแล้วครับ เบคอนครับ หอมหัวใหญ่ครับ เซเลอรี่ครับ ครีมสด นมสดครับ เบคอนกรอบครับ แป้งสาลีครับ เซเลอรี่ที่หั่นละเอียดนะครับ หอมหัวใหญ่ เกลือและออริกาโน่สำหรับตกแต่งครับ การทำซุปหอยลายนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะนำน้ำเปล่าใส่ในหม้อแล้วก็จากนั้นก็จะเติมหอยลายลงไปครับ จากนั้นก็จะใช้ไฟอ่อนประมาณสองชั่วโมงครับระหว่างที่เรารอหอยลายต้มให้เดือดเป็นเวลาสองชั่วโมง เราก็จะทำการผัดเบคอน เซเลอรี่ และหอมหัวใหญ่ ก่อนอื่นเราจะใส่เนยลงไปก่อนครับจากนั้นเราก็จะใส่เบคอนลงไปครับหลังจากที่เราใส่เบคอนไปแล้ว เราจะใส่หอมหัวใหญ่หลังจากนั้นเราก็จะใส่เซเลอรี่ครับ เราก็จะผัดเป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาทีนะ เราจะผัดจนกว่าเบคอนจะเริ่ม จะเริ่มมีกลิ่นออกมาและ จนกว่าเซเลอรี่และหอมหัวใหญ่จะเริ่มใสครับ ตอนนี้เมื่อ เมื่อทุกอย่างพอสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่รวมกันครับ จากนั้น เราก็จะใส่ ครีมสดลงไปครับ ตามด้วยนมสด แล้วก็แป้ง โอเคครับแล้วเราก็จะ รอให้ได้ที่แล้วเราจะเริ่มคนนะ เราจนจะคนจนกว่ามันจะเริ่ม เหนียวนะครับ พอเริ่มเหนียวขึ้นนิดนึงเราก็จะ เติมเกลือลงไปนะครับ เกลือสามารถเลือกปริมาณได้ตามต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็เริ่มพอคนได้ที่แล้ว ตอนนี้เราจะนำมันไปใส่จานครับ แต่เรายังใส่ตรงนี้ไม่ได้เพื่อไม่ให้มีอะไรเลอะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่ถุงมือป้องกันนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ออริกาโน่เป็นการตกแต่งนะครับ อุ้ย เดี๋ยวไปหน่อยนะเนี่ย จะใช้ออริกาโน่เป็นการเพิ่มรสด้วยครับ จากนั้นเราก็จะคนออริกาโน่บางส่วนให้ ให้อยู่ด้านข้างในนะ ออริกาโน่มันมากไป ขอขอบคุณครับ และเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นมันสามารถกินได้จริง ผมจะสักพิสูจน์ อร่อยมากเลยครับ